ມາຍອງໄກ່ຂັນບໍ່ທັນ ມັນໂຕນຄ້ອນກ່ອນ. ມັນຫົກເລີຍ ໄປກໍລຳບາກ. ມັນຫົກເລີຍ. ທີມງານເຮົາໃສ່ໝ້ອງ. ລັດໄກ່ປ່າບໍ່ໄດ້ ມັນຫົກ ປ່າຊິ.
เยี่ยม แต่ป่า ถึงหมอง ทีมงานเขาถึงเขาสิไปต่ออีกมัน เบื้องนี้มันเป็นกอไม้ไผ่มันหกย่องบ่ได้ มันพี่น้องปลาถึงหมองเต็มหมด โอ้ อึดปลา เขาความเซมาสิเลาะต่อยตอนนี้แหละ มันโคก ทางเขา ขันจังนี้แหละมันขัน ไก่ป่า ของที่บางใหม่ของแดง เข้าไปแล้ว มันเข้ามาพี่น้อง จะเป็นอะไรล่ะ บ่ได้ยินเสียงแลนเลย เข้ามาคน จะกินอยู่ไสล่ะ มันมาสัก ต้องมีตัวนี้เลยพี่น้องบ่มีตัวนี้โอ้อันตรายนะ มันตอด ถ้าได้ไหนบ่ล่ะ โอ้โหเด็ด เห็นบ่จะไปทางไหน เวียนเอาแต่หึง แน่ๆ โอ้ย มันใหญ่เลยเพราะมันหลัก ปานนี้จังได้พี่น้อง ตัวมีบางกอยเว้ยตัวนี้โอ้ยบ่ได้บ่ได้ ถือว่ามาเดี๋ยวรอบเสานะ เฮาความหอยบางหนึ่งก็ยามมองทีมงานเฮาก็ไล่อยู่ป่าถึง มันเฮาก็โศกไปป่าแหละ เฮาสิเลาะกับบอนบาดนี้ อาบแม่ง โอ้ยยังมาหมูมันดุดเท่าไหร่เนาะ นี่ใหม่ๆนะ จะเลาะลงไปเลย หอย หอยผ่านบอมนะ โอ้การขักเลยนะ การก็บ่ได้ยิ่งพี่น้องเพราะว่ามัน โขบแห้งเลย ขึ้นมาลง โอ้มาเข้าบ่ได้บ่
ฮะ เออแล้วเนาะแล้วนะ
ห่าง
เชื่อเลย
ไงนี่กัน
สะพานเจียง
โอ้ยเวียดมาแห้งมันก็ไกลหนึ่งไปหึนก็หึนหึนเลย
เออเด้ มะเขือเก็บมาให้ได้กับผักหอมเฮาอยู่ชวนได้ตอนตะแปะ ห้องโลดว่ากูบ่ลอยๆไปจังดีดามเชอยู่ผู้
เรียกว่าอะไรนะ ยัง
นี่
ก็จนว่าก็
โอ้หึนเลย
บ่ไก่สิตะคันได้ลีแล้วเนาะ
ขันก็บิน
คันบ่มียาดินำลงมาคัน
บินบินอย่าขึ้นไปสิลงดินเด้อ เจิดเวิงจะได้ก็บรัดปุดเจิดเวิงโอ้เจิดแต่ซ้ายเก่าก็เบิ่งเบิ่ง
จับกูมัน
คือบาง <laughs>
ไปนั่งคือลีเลยจับอยู่กงไม้ใหญ่
เจ้าไปนั่งลัดไป
โอ้
อันนี้ก็จ้าเป็นพวกใหม่
เขานั่งรัดอยู่กลางนี่
อันนี้ก็จ้าเป็นพวกใหม่
เกิดมาอีกครับ
เออ เขาเจิดมาเองเขาเป่าต้อยต้อยต้อยเวียนเวิงโอ้
มึง
ยาเพิ่นละ
สะพานชูนฉ่ำแป้วลูกดอกมาหายกันเนาะมึงเฮ็ด อีกใกล้ก็เป็นเรื่องไอ้เนาะ
เขาเพิ่มมาทำมาเนาะ
แบบ
ฮะ
ห้องแล้วแต่พันเตย
หึนมาสิ
อันนั้นได้เฮ็ดแล้วก็ห้องเลยเรือใจ
ได้แต่เนาะ
อันนั้นเจ้ากูขี่กูเนี่ยจะว่ามันเที่ยวกันจะเรื่อยอะไรกันนะจั่วอย่างกูว่าเอาโอ้ตัวอะไรก็ตามเลย
เมื่อเที่ยวไปหามัน
ได้แต่เนาะ
เราจะขายแหกเลยเราเมื่อยหล่อตามปากกระสะ
เฮ็ดกระโหกจำเนาะ
มันห้องใช่ชน
มันแหลมไปแล้ว ขนกมันถอมน้ำแหลมมัด นกกับไก่
ทำเป็ดได้ผลเลย
หยาบ
ฮะ
หยาบนะเว้ย
หยาบหยาบมีแต่เอาแต่สีนมันเอาแต่สีนมันแล้วก็ลวก
เอาไว้บ่ไหว เอาแต่ฉีดมันหยาบแห้งเลย
กระดูกท้องมือกินดี
น้องมือกินเนี่ยมัน
โอ้ไง
โอ้ เออ
ตัวกะ
โอ้มองหน่อยจะใช้บอลจมๆถึงที่ไหน บอลตื้นๆบ่ถึงมาให้บดเนาะ
แรกอยู่ใช่อยู่พอได้บิด
ได้เหือดีๆ
โอ้คนมีเหือเรื่องเราลำเสนะ
แล้วเราเอาเหือเขาบอกห่อน้ำหมูเอาเหือมาเลยได้ห่อ
จะพบนี่ตัวหนึ่ง
โอ้
ไปชอยปากว่าก้อน ฮุบว่องไปเลยอะไร
ได้มา
เอาเพิ่นพอ นาน มานบ่
ก็ค่อยมี
เป็นจังไดเลย บ่มานซ้ำ บ่ได้
บ่ได้
เอา
มาเป่ามาเป่า
มาเป่าเนาะ
บ่เกี่ยวดอกกับศูนย์เป็นน้ำจะโจมนี่ก็ตัวเดียว
อย่างป้าไปก่อนจะเฮ็ดกินเนาะ
ถือจมก็เก้าค่อยจมแล้วก็ค่อยได้ยิงแบบนี้
จกก่อนนะขันอยากเด้อู้ปลาเด้
เฮ้ยฉันอยากแล้ว
อย่าแบนดูลงไฟขอหยัดเอาเดิน
จกก่อน
เอาไหม
จกก่อนจกก่อน
อย่าแบนดูอย่ากูจัก
ก่อนโลด
เอาเราเบิ่งดู
ลองดูจบแบนได้
เห็ดเราเบิ่งแน่
จกก่อนโลด
จะแน่สุดเป่า
เอาหนุกเอานี่
อนกนี่บ่
เออ เดี๋ยวไปแบนตัวทีได้
แล้วโอ้ปลา
อ๋อเนี่ยแบนก็ไม่ก็นะอยู่จัก
<coughs> แม่งอู้ปลาอู้เอ้โอ้ปลาเสือไม่คนอย่างโอ้ยเสียของแล้วอย่างอู้เนี่ย
ถือน้อยเจ้ามันหลอดหลาย นี่ก็ไม่นะนี่ก็ พูดเลย เป่าได้จะแล้วแต่จะมัดก็ได้หนึ่ง ปล่อยได้ยิงว่ามันหลอดแล้วมันหลอดไปสอบ
จุดหมุนมัน อู้ค่อยๆทั้งหัวได้ข่อยหมักโอ้ยชั่วโมง
เรียกกันข้อ
บอมเหยียบได้แน่ ขันชาติทั้งหัวมันตื่นโลกตื่นโลกมันก็อยู่ตีนเอาเนาะเก่าประมาณนี้ อันนี้ก็ลูกมันมาครบวันนี้นี่ก็จุดเป็นเพียงจุดดังมันแบบ อย่างกันเนาะ
ลอยลอยลอยเอาบอลลงไปสิไอ้เสา พยายามเอา ลายนี่เรากระโดด
มันกินหมากในข้างล่างเขาเลยพ่อ
ติดไหม
บ่ได้ก็ยาแล้ว เฮ็ดจะได้ถูกแล้ว
ปิ้งไก่ปลาครับปิ้งเอาภายหนึ่งเนาะ ปิ้งภายหนึ่งแล้วสิต้มภายหนึ่งเนี่ยตามผล นี่ปลาห้องมาเสาเลย นี่ไปเอาหมดแดงมาใส่ เห็นปะ
เห็นมาเลย ใส่พ่อ
โอ้มีไข่พร้อม
ยำใส่ได้บุ
มันพดเอาจากใส่มันนะครับ เล็กเนาะ
นี่บ่เขาว่าคน มาเฮา มาเฮา มีแตงเหี่ยวเหี่ยวไปใช้อยู่หันรถบาทเดียวจะล่ม3 บาทเดี๋ยวจะล่ม
เอาเครื่องเขาเนี่ยเอาออกมาหนึ่งจบเนาะ ที่แนวข้างๆมา
โอ้ปลาเสื่อมนี่ก็
ติดตัวข้าง
เป่งไก่ป่าตอนนี้ตอนนั้นต้มมาใส่ชมแดงเนาะอ้าวพาเพื่อนมากินบ่
บ่ยังจะทันขึ้น
เจียวกับเจียวตับด้วยเจียวบักเพชรนั่นแหละมา ถึกปากที่อาหารมาเนี่ย
โอ้สุดยอดแล้วคือคู่มือฮะแล้ว
คือกูมือเนาะ
ขอบคุณ
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
รสชาติ
เอาแบบนี้โล
สมบูรณ์เนาะ
เนาะโอ้ปลาพันโชน กินข้าวเช้าสองมาสองมื้อกับมันสองมื้อเนาะ
ยำมัน ลงเพื่อนมากกับมันด้วย
ลงถึงย่าม
ลงเพื่อนถึงย่ำ
ถึงย่าม
แต่พอเสือพอเสือพอเสือเท่าแก่บูฮานเพิ่นบอกอยู่เด้
ซุปไอ้ลงคำกับเช้า
ย่ำเจ้าบ่มันจะนอนตามขึ้นยังบ่ได้
ดูสิทวดเนาะ
ไปเบิ่นบ่พบหรือพบตลอดเอาบ่ได้
โอ้พันบดบ่ถึงเจียว
ได้
เป็นไงบ่มักบ่เลยเนี่ย
โอ้มากเลย
กินฟังกินผัก
บ่มักนั่นนี่โอ้ เราบ่ได้เลย
แล้วหมักนัวเอาไข่ใส่เป็นนัวเป็นดีสุด
อ๋อเนาะ
หมักนัว
ไปบ่เอ้าเอาเนาะ
รส
น้องเขาบัดนี้ได้
ได้ตัวนี้ก็ครับ
โอ้มันอ่อนแล้วล่ะครับ
โอ้ถึงจะมาเสื่อมเนาะ
ป่าเนาะ เออ
แดงหุ่น
เอาไหม
ผู้ปลาก็ได้เรื่องนะ
โอ้ใส่สมพอดีใส่หน่อยก็พอดีใส่ลายก็พอดี
ใช้ลายเจ็บท้องนะชน
น้ำสดนี่อยากสมแห้งกว่าเนี่ย
บ่ได้ขอให้เครื่องบริสมนะ ปากใต้บ่
หาผู้มา ผู้มาผสม
เข้ากันดีเลยเอาต้มไก่แบบเนี้ย แม่มีไข่ใส่ น่าจะแม่ไข่มันลายอย่างคักเนาะ ถึกหลงเลย มีเรื่องแสบๆมัน
โอ้ เจียวดิเพชรหรือเจียวมันได้เด็ด ให้เก็บหมักเพชร เอาทุน เพชรเลย
เผ็ดแล้วเนี่ยมัน ต้องคือมันสิ
โอ้กอยเขามากมาสอนเขาให้บดอ่ะ บดทันเนาะ
ก็มึงดึงขาเลยเนาะ นึกซึม
แค่แม่กูเห็นมันกล่องกับแม่ ก็แม่หอมด้วย
มาจกมาสุด อาหารดีกินข้าวแซ่บ มากินโดยเฉพาะกินหลายๆโลด
มักเอาน้
มากิน มีเยอะจะเอากลับบ้าน
กินได้เปล่าเลย
ำน้ำมาเด้อ เมื่อตอนนี้น่าจะหาอย่างนั้นพบเด้อแบบนี้
ดูเลยได้ครับ ดูเลยได้
อยู่แหละบ้า นั้นเขาอยู่
เนาะเนาะ
น้ำมัน จะได้ ปลาต้องเรือลายดิ
เนาะ มาครับสดสดปลาเพชรบด
นำเขา
แกแม่งกูจับมันบ่
ไม่กระเทิดเนาะ
เอารถ
มันจะพวกเดียวเลยตอนสุดท้ายนั่นเนาะ กดไป เข้ามาบริเกมพร้อมเด้อ
ผ่าบด
เอาผู้เดียวรถเด้อ
ที่มันสลา
พันนั่น ประหลาดในบุคห้องแล้ว
แต่งานเนาะ
จะได้ใช้ท่าเมียหน่อยอีก มีงานดุ เมื่อไอ้ขี้ยอกคน เมื่อมันก็เจอไล่เติบไป เมาไล่เติบได้เหมือนเลย
มือบุญเหรอวะเฮ้ยเก่งมาแล้ว มือเชิญชื่ออยู่ในไตนี่
แม่โชนมาว่าจึกกันนะ โอ้
โอ้กำลังหยำครับ
ฮะ
หยำแบบเอาแล้วแล้วของหมักแล้ว ตัวนี้นะ ชูตายเลยเจ้า น้อง
ต้มไก่นี่เขามักไอ้ตอนแต่ว่ากาแฟนมโอเลี้ยงเนี่ยน้ำเนี่ย ยกโป้ให้เลยเขามักสุดใจ
เออ เราอีก เข้ากับหมักชุดใจกัน
เอาแล้วพาพี่ตะพาคนงาม
เอาเลย
เอาอย่าง
นัวได้นั่นนี่เลย
มันน่าเพิ่นถึก จังหวะมือเพิ่นกินไล่ด้วยมึงคือเขาบ่ได้ไล่ด้วย
ไป
โอ้
เอาเนาะเรียบร้อยมีความสุขเนาะพาเฮ็ดบดกับป้าเตอตะสะออนเอาเลย กินแล้วก็นอนเลยบ่มีหยังดอก พี่หัวดำนี่บ่มีหยังดอก พูน พูนป้าโธ่ ผ่านศูนย์อยู่
กินข้าวอิ่มเลยมีหยัง
ยังศูนย์กินเลยคือเนาะนั่นน่ะ
กินอิ่มแล้วก็นอน
<laughs> อ้าวพี่น้องบ้านเฮาสิย้ายเฮาจะสิเก็บขี้เหงื่อก็บ่หลายบ่ได้ดอก เมื่อจะเก็บบัดเดียวเนาะ
กินอิ่มนุ่งอุ่น
กินอิ่มอุ่นก็พอ
สองแต้มไปเลยมา
สองแต้มมาเด้อมาน่ะเด้อ ไรมื้อแรกนี่ว่าจังได๋มื้อแรกใส่กับใส่หม้อคือเก่าเนาะ
ทำเคย
ลองเบิ่ง มื้อวานเพราะว่าเฮามาค่ำโพดวานน่ะ
แต่ป้าน่ะก็พอได้แก่
พอได้แก่เนาะ อ้าวพี่น้องตอนแรกๆนี่ก็สิแบ่งหน้าที่กันอีกบัดเนาะ เฮาก็สิขึ้นบกคือเก่าแล้ว มื้อแรกยังเรารับเซ่ของข้าพเจ้าเนาะตอนแรกเกียม